มันจะมีการขึ้นใช้งานเนาะ ห่วงตรงนี้กับปลายตรงนี้ ปลายยาวๆ นี่ เอาสอดเข้าไปในฮูค้อนเด้อครับเด้อ ค้อนสิมีฮูสอดอยู่ดอก สอดเข้าไป แล้วก็ดันกลับ ส่ำนี้ก็วาง แต่ว่าอย่าเอาห่วงตัวกลมๆ นี่วางลงนี่เด้อครับเด้อ เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ลั่นให้ได้ แม่นเอาไก่ขึ้นมาเหยียบมันก็บ่ลั่นเด้ครับ คันเอาสุบลงนี่บ่ต้องสุบครับ เอาทั้งปลายยาวนี่สุบเข้าไปอยู่ แต่ว่าถอยกลับลงมา ถอยกลับมาดันหลักตัวนี้ล่ะครับ ถอยกลับมาดันซื่อๆ ห้ามเอาวงกลมตัวนี้สุบลงหลักครับ มันบ่ลั่นครับ นี่ล่ะครับ การขึ้นอยู่ล่ะครับ ส่ำนี้ เฮาก็จั่งมาขึ้นเชือกครับ บัดนี้ เฮามาขึ้นเชือก ขึ้นเชือกก็ยะบ่วงออก เฮาก็ยะบ่วงออกไว้ เฮาก็สวมลงไปนี่ล่ะ สวมลงไปค้อนนี่ล่ะ ก็มาสวมใส่ปลายนี่คือกัน ตัวนี้ก็ให้ตั้งตรงไว้เนาะครับเนาะ ตัวนี้เฮามาตั้งนี่ บัดทีนี้เชือกนี่เฮาก็โหดนี่ลงไป กะดันตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็มาเกาะสปริงค้อน อันนี้ว่าสปริงค้อนเด้อครับเด้อ เฮาก็มาเกาะตรงสปริงค้อน เท่านี้ล่ะครับ การขึ้นใช้งาน เฮาก็เบิ่งว่าการร้อยเชือกร้อยหยัง มันพันหั้นพันนี่ มันยัก มันเกี่ยวหยังบ่ ให้มันเป็นไปตาม ไปจั่งซี้ล่ะครับ นี่คือการใช้งานเนาะ การขึ้น พอเข้าใจเนาะครับเนาะ